สนับสนุนการวัดดวงโดยเทสโต้รสสาหร่ายกุ้งเทมปุระ ไม่ใช่สาหร่ายธรรมดา ลองเลย เปลี่ยนหน้าสิวเป็นหน้าใส เป็นสิวอุดตันนึกถึงแพนแอคนิแคร์
เราเข้าสู่เกมวัดดวงวัดโดนตอนกวนเกิดมาโดนนะครับมาถึงเกมสุดท้ายเราก็มีน้องๆจากทางบ้านมาร่วมแจมกับการวัดดวงของเรา15ชีวิตครับโดยเราแบ่งออกเป็น3กลุ่มเท่าๆกันครับและเมื่อพร้อมก็เข้าสู่เกมของเราเลยนะครับกติกาที่3โดดโดดโดดแหมชื่อเกมนี้สร้างสรรค์เหลือเกินครับแต่ก็ตามนี่แหละนะครับในเกมนี้เราจะวัดดวงกับการกระโดดลอยตัวกลางอากาศนั่นเองใครโดดไม่ดีนี่ก็ตกรอบเลยครับ
ดูกติกากันเลยดีกว่า นี่เลยดวลกระโดดถ่ายภาพทีมไหนในภาพมีคนเท้าแตะพื้นน้อยที่สุด ดวงดีไปเลย
ซึ่งในเกมนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ครับ We Love Fino เราก็เลยอยากรู้ว่าแต่ละกลุ่มเขา We Love อะไรกันนะครับโดยเรามีกิจกรรมให้ทุกกลุ่ม paint เสื้อสิ่งที่ตัวเองรักมาเพื่อมา present กันหน่อย
โอ้โห
ศิลปะครับ
ครับ
การทำงานศิลปะมันต้องใช้จิตวิญญาณ
ครับ
ใช้ทักษะ
ไม่เราเสียงดังทำไมเราอยู่กันมาแค่นี้เอง
มันอิน
ไม่เราเสียงดังทำไม
นะแหละเสียงดัง
ฮะ นั่นแหละครับไอตัวฟูๆนี่ต้องเล่นมันหนักๆครับคุณผู้ชม มีท่าทีมเร็ว1 2 3
วีเลิฟโลจำนำเฮ้
เล่าถึงแก๊งเราหน่อยครับคุณ
ก็ให้จริงๆแล้วหมามันก็น่าจะเป็นสัตว์อะไรที่คนรักกันง่ายๆนะครับแล้วก็เลยอยากจะ
ครับ
ท่าหมาท่าแมว
ให้ ทุกๆคนในทีม present หมาของตัวเองออกมา
ท่าหมา
จัดท่าทีมเลย1 2 3
วีแล้ว
ท่าไม่เท่าไหร่แต่หน้าเนี่ยเหมือนทีเดียว ทีมคนรักแมวของเรามีอะไรจะประกาศกับสังคมหน่อยไหมฮะ
ก็ช่วยเหลือแมวนะครับแมวตกยากหรือแบบ
ครับ
ลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับรักสัตว์กันไว้ครับ
เห็นแมวเดินลำบากมาเนี่ยยื่นเงินให้มัน20 บาทเลยนะครับ
ไปซื้อปลาทูไปซื้อปลาทู
ครับ รักสัตว์ดีเหลือเกินจะบ้าไปทำอย่างนั้นทำไม1 2 3
ไปอยู่เขาไป ไปอยู่เขาไป
อันนี้น่ารัก
และเมื่อทุกกลุ่มทำเสื้อ We Love กันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาวัดดวงกันครับโดยเราให้ทุกกลุ่มวัดดวงกับการกระโดดลอยตัวกลางอากาศแล้วให้หัวหน้ากลุ่มอื่นมาปิดตาเพื่อกดชัตเตอร์ในช่วงเวลา15วินาทีจากนั้นก็มาวัดผลการถ่ายภาพนะครับกลุ่มไหนโดดและจำนวนคนที่เท้าติดพื้นน้อยที่สุดเข้ารอบกลุ่มเดียวครับแล้วหัวหน้ากลุ่มก็จะเป็นคนดวงดีไปเลย
จากการจัดระดับภาพกุ้งได้เริ่มก่อนโดยมีโจเป็นคนถ่ายนะครับพอแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2จับเวลา
โดดไว้พวกเราโดดไว้โดดไว้ลอยได้ลอยได้พวกเราลอยได้
เอาละโอเค ถ้าเกิดว่าได้2คะแนน โอเคป่ะ
ผู้หญิงลอยเฉพาะผู้หญิงนะครับ
ต้องโอเคล่ะ ต้องโอเคล่ะ
ใช่ทีมภาคกุ้งได้2คะแนนแล้วครับตอนนี้มาดูทีมที่2กันบ้างครับว่าได้เท่าไหร่จับเวลาไปโดด
อย่าโดดเยอะนะ
ไปแล้ว
เรียบร้อยมาแล้วนะมาแล้วนะ
ไปหลัง
ทีนี้นับคะแนนนะ1คะแนนนะ2คะแนนนะ2คะแนนเท่านั้นเองอ่ะอันนี้กำลังจะลอยนี่ลอยนี่ลอยข้างเดียวอย่ามาทุเรศ
เดี๋ยว
ไม่ได้นี่ลอยข้างเดียว
เขาขยับโฟกัส
นี่ไม่มีอ่ะทีมที่2ได้2คะแนนเหมือนกัน
ทีมที่2ได้2คะแนนครับเท่ากับทีมผ้ากุ้งครับต้องมาลุ้นกันว่าถ้าทีมโจได้มากกว่า2คะแนนเป็นสุดยอดของดวงดีไปเลย
อันนี้นะไปโดดจับเวลา
โดดเลยครับ
โดดเลยโดดเลย
พี่สองกดดีๆเอาให้ยืนเยอะ
ๆได้เลย กดไปแล้วนะกดไปแล้วนะโอเค นับคะแนนเฉพาะคนที่ลอยนะ1คะแนน2คะแนน3คะแนนนะโอเคทีมโจได้3คะแนน
โอเคยังได้อยู่
โอ้โห
และกลุ่มคุณโจนี่ก็เป็นสุดยอดคนดวงดีนะครับตอนนี้เหลือผู้แข่งขัน5คนและก็ดารา2คนจะค้นหาน้องดวงดี แล้วก็พี่ดวงโดนนะครับแล้วก็ให้ดารา2คนนะครับผลัดกันออกมาปิดตากดชัตเตอร์ถ่ายภาพส่วนน้องๆผลัดกันออกมากระโดดถ้าดาราคนไหนถ่ายภาพเท้าน้องไม่ติดพื้นเลยดาราคนนั้นนั้นโดนทันที
เอาละโดดมา สักเมื่อไรจะถ่ายแล้วครับพี่โอเคถ่ายไปแล้วนะ
โอ้ย
ครับไม่สำเร็จครับแม่
กลางเฟรม
ลอยเด่นกลางเฟรมสวยงามมือเบอร์เหินเลย
ครับอย่างนั้นก็แสดงว่า
เพราะฉะนั้นในเกมนี้ภาพกุ้งโดน
มาแล้วสิครับแหม่เพิ่งลาดหน้าใส่เพื่อนแต่ตอนนี้ต้องมาโดนเองบ้างและภาคกุ้งก็พลาดครับต้องโดนในเกมนี้ครับเหลือผู้แข่งขัน3คนครับเราจะไม่ให้กระโดดกันอีกครั้งเพื่อค้นหาสุดยอดคนดวงดีกันเลยนะครับโดดมันพร้อมๆกันนี่แหละครับ
ไปโดดเลย โอ้โห เอาชัดๆเลยครับเพราะนั้นน้องคนกลางเนี่ยน้องอะไรฮะ น้องซ้อมเป็นสุดยอดคนดวงดี
แล้วเราก็ได้สุดยอดคนดวงดีน้องส้มและก็ดาราต้องโดนในเกมนี้แน่นอนคุณพลากุ้งนะครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ที่สนับสนุนเกมกลๆด้วยนะครับ
และบทลงโทษที่ภาพกุ้งต้องโดนคือ โดนมวยปั้มมหาโหด
เย้ อะไรอะอะไรคือมวยปั้มมหาโหด
เอ้าก็ตรงชื่อตรงตัวเลย
คุณผู้ชมครับชุดมันปั้นแล้นเหลือเกินแล้วก็หุ่นก็แบบเยอะมาก
อะไรเดี๋ยว ได้ผมทำอะไรเนี่ย
ผมก็ไม่กล้าอยู่แล้วผมไป
ดีกว่าไม่ไหว
เดี๋ยวครับ ใครอะ
เอาเลย เอาเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับผ้ากุ้งจะตายในรายการผมไหมเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันโดนอันแสนโหดของผ้ากุ้งนะครับ
ขา
ตอนนี้ไปพบกับนายเป็กที่พาผู้โชคดีจากกระดาษดับเบิลเอไปเหินฟ้าวัดดวงกันถึงประเทศเกาหลีกันเลยนะครับ
ช็อปฟรีเที่ยวฟรีที่เกาหลีกับ Double A
안녕하세요 ตอนนี้นะฮะก็อยู่กับคลิปช็อปฟรีเที่ยวฟรีที่เกาหลีกับ
อิ่มบุญกันทั่วหน้านะครับ เพราะวันนี้เราพาผู้โชคดี 5 คู่แรกที่ได้มาช็อปฟรี เที่ยวฟรีกับกระดาษ Double A มาไหว้พระทำบุญกันที่วัดโชเกซา ซึ่งเป็นวัดพุทธศาสนานิกายโซเกนะฮะ เป็นแห่งเดียวกลางเมืองหลวงเพื่อเป็นสิริมงคลกันเลยทีเดียวครับ จากนั้นผู้โชคดีทั้ง 5 คู่นะก็ได้มีโอกาสชมวัฒนธรรมของเกาหลีกัน เริ่มจากเข้าชมพระราชวังเคียงบกึมวังหลวงที่สำคัญที่สุดของเกาหลี ฝนตกแล้วพวกเราดวงจะไม่ตก แล้วก็ถึงเวลาช็อปกันให้สะใจนะฮะ ในแบบช็อปของพื้นบ้านช้อปปิ้งให้เต็มที่กับตลาดพื้นเมืองของเกาหลีอินซาดงนั่นเองครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเรามีภารกิจถ่ายรูปอักษรให้เป็นคำว่า Double A เพื่อไปประดับตกแต่งไดอารี่กันด้วยนะครับเนี่ย ครับพร้อมกันแล้วนะฮะ ตอนนี้พร้อมกันแล้วขอบอกว่าทุกคนนะครับสามารถไปถ่ายกันได้เลยนะฮะ ถ้ายังไม่พร้อมบอก
กำลังจะถ่ายตัวเอง
จากนั้นเราก็พาทุกคนนะมาเยี่ยมชม Double A Copy Center ซึ่งมีอยู่ทั่วเกาหลีเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ ด้วยคุณภาพกระดาษที่เป็นที่ยอมรับ จึงขยายผลด้วยการเปิดศูนย์ถ่ายเอกสารให้บริการแก่คนเกาหลี ซึ่งเป็นโมเดลความสำเร็จเดียวกับเมืองไทย ถึงตอนนี้นะฮะมี Double A Copy Center เกิดขึ้นมากกว่า 60 สาขาในเกาหลีแล้ว และจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น่าภูมิใจแทนจริงๆครับ และไหนๆเราก็มาเยี่ยมชมกันแล้วเราก็มาเป็นรูปถ่ายเพื่อตกแต่งไดอารี่กันที่นี่เลยดีกว่า สีสวยคมชัดจริงๆ ต่อจากนั้นก็ได้เวลาที่รอคอยกันแล้วนะครับ นั่นก็คือการวัดดวงนั่นเองที่ Double A Copy Center กระดาษทำนายดวง ชี้ชะตา หาคู่ดวงดี กติกาก็เราจะให้ผู้โชคดีทุกคู่นะฮะ จับฉลากผลัดกันออกมาถ่ายเอกสารเส้นลายมือด้วยกระดาษ Double A ที่ใส่ไว้ในเครื่องจะมี1แผ่นที่มีคำว่าดวงดีติดอยู่ ในรอบของคู่ไหนที่ถ่ายออกมาแล้วนะครับ มีคำว่าดวงดีติดอยู่ที่กระดาษ Double A ก็เป็นคนดวงดีในเกมนี้ทันทีเลย เอาละครับออกมาแล้วนะฮะดวงดีดวงตกดวงธรรมดา เอาละครับพร้อมแล้วนะครับทีมบี ทีมบี ฮึบ ดวงดี และก็ได้คู่ดวงดีกันเรียบร้อยแล้ว แล้วนี้นะฮะเราก็จะจบนะฮะด้วยการดูโชว์สุดอลังการจากจัมโชว์ครับ เรียกว่าประทับใจแล้วก็พิเศษสุดๆนะเฉพาะทริปของ Double A เท่านั้นครับที่ได้ใกล้ชิดนักแสดงจากจำกันแบบนี้ประทับใจจริงๆครับ
สนับสนุนโดย Double A ฉลองครบรอบ 10 ปี สนับสนุนการวัดดวงโดย เทพทุกช็อต โลโมมี Oppo Mobile
เข้าสู่เกมวัดดวงกวนเกิดมาโดนครับถึงเวลาทำโทษในภาคกุ้งของเรากับมวยปล้ำมหาโหด ตัวนี้มันเลื่อมเลยคุณผู้ชม
พี่ภาคมีอะไรอยากจะพูดกับคุณพี่เขาไหมครับ
โอ้โห อย่างแรกที่จะบอกเขาเลยนะครับ เดี๋ยว
ไอ้นี่ก็ใจร้อนเหลือเกินแหมปากว่ามือถึงทีเดียว
ผมรู้ว่าพี่รีบมาอัดรายการเกมวัดดวงแต่พี่ไม่ต้องรีบขนาดใส่เกงในไว้ข้างนอกก็ได้
เขาไม่ได้รีบเว้ยเขาเป็นดีไซน์
คุณพี่มีอะไรจะบอกกับพี่ภาคกุ้งไหมครับ
เละ เละ คำเดียวสั้นๆแหมแต่ความหมายมันยาวไกลเหลือเกิน
ตอนนี้ผมว่าเริ่มยกแรกเลยดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมครับเอาหน้าไปถูกับ ร่างกายอันมันเมือกของท้าโอ้คุณผู้ชม แหมอยากจะเซดเลยจริงๆ ความรู้สึกนี่มันสุดบรรยายจริงครับคุณผู้ชม
รู้สึกไงบ้างครับ
คุณถามว่าเป็นยังไงเหรอครับคุณไปลองสิครับผม
ไม่เป็นไรครับพี่
โอ้โห
คืออันนี้เนี่ยมันเป็นแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับพี่
ฮะ
นี่ยกแรกครับ
ยังไม่หมดเหรอครับ
ยังไม่หมดครับพี่ ไปครับยาวเป็นแบบฮักไปแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้โหขา
คุณผู้ชมครับมันจะตายไหมเนี่ยครับแหม นี่เขาออกน้ำหนักจริงๆเลยนะเนี่ย
เอาละตอนนี้นะฮะเดี๋ยวยกที่สองก่อนดีกว่านะครับยกที่สองกับพี่หดพอ
ห้ามไม่เชื่อด้วยเอาสิครับ
ใจเย็นใจเย็นพี่ว่ารู้สึกไงครับ
อะไรครับ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกเสียความเป็นชาย
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าจะมีจัดหนักกว่านี้ขึ้นเรื่อย
ยกที่สามนะครับพี่โหดครับ
อะไรอะไรอะไรอีกอะไรอีก
พี่ครับ
อะไรอีก
อะไรครับ
อะไรครับ
ครับพี่ภาคครับพี่ภาคครับรู้สึกไงบ้างครับ
เดี๋ยวนะ
ๆคุณผู้ชมครับ โอ้โหมีเด็กมีบุตรหลานนี่แนะนำเลยนะครับ
ท่าสองท่าสามอะผมยังพอทนได้แต่ท่าหนึ่งเนี่ยโอ้โห เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ ใครเอาเกมนี้มาวะเนี่ยไม่เล่นแล้ว
แล้วก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่ We Love Fino ที่สนับสนุนกติกาวัดดวงในวันนี้ด้วยนะครับ
วันนี้สนุกสนานกับการโดนตลอดทั้งวันครับก็ต้องขอขอบคุณอารีนาแทนที่เอิร์ฟเฟิร์สถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ วันนี้ผมและดาราฉันต้องลาไปก่อนนะครับพบกับการโดนแล้วก็การวัดดวงแบบกวนหาได้ใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับ
เกมวัดดวงพาสามสาวฮอต อุ้มลักขณา เมเปิลและครี ไปเปิดใจเรื่องลับๆกันถึงโน่น หัวหิน โดนใจกับคนชอบเที่ยวบรรยากาศ chill out ที่หัวหิน
เล่นนี่เผลอใครดื่มน้ำเป็นคนสุดท้ายเนี่ยโดนดานดาน
พร้อมโดนแบบเต็มๆ กับบทลงโทษของคนดวงตก